KIDS อยากจะเที่ยว วันนี้โญดากับญาดาไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปกินอะไร แต่โญดาจะมารีวิวค่ะ เพจเด็กเล่นจะส่งอะไรมาให้เราเล่น ไปดูกันเลยค่ะ พวกเราได้ชุดทำขนมปังมาจากเพจเด็กเล่นค่ะ
เรามาลองกันเลยค่ะ
วุ๊บวุ๊บ นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มาในกล่องค่ะ
โห เยอะแยะไปหมดเลยเจ๊ อันนี้เครื่องปรุงมาม่าเหรอเจ๊
นี่มันเป็นที่เขาใช้สำหรับทำขนมปังกับน้ำอัดลมโป้งเหน่งเลย นี่เป็นช้อนคนส่วนผสมค่ะ
อ๋อ มนุษย์ส่วนผสม
ไม่ใช่ ช้อนคนส่วนผสมไม่ใช่มนุษย์ส่วนผสม นี่เป็นที่วางขนมปังตอนเราทำเสร็จนะคะ ส่วนนี่เป็นที่พันรอบแก้วค่ะ นี่เป็นที่ใส่ส่วนผสมสำหรับทำขนมปังค่ะ เราจะต้องตัดเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ
เรามาตัดกันเลยค่ะ
นี่เป็นที่วัดขนาดแป้งสำหรับทำขนมปังค่ะ
เรามาทำเยลลี่กันเลยค่ะ
นี่คือที่ใส่ส่วนผสมในการทำเยลลี่ค่ะ ในการทำเยลลี่เราใช้น้ำ2ช้อนค่ะ ใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก็คนเลยค่ะ
กลิ่นหอมหอม
หอมจริงค่ะ หอมแบบว่า
หอมมาก
เอาเยลลี่ใส่แม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
หอมมากค่ะ หอมเป็นสตรอเบอรี่เลยค่ะ
เรามาทำแป้งขนมปังกันค่ะ
ใช้น้ำทั้งหมด4ช้อนค่ะ ช้อนที่4ใส่ผงกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามามนุษย์กันค่ะ
เฮ้ย คน
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
นี่ดูสิ หอมจริงค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามือมานวดต่อเลยนะคะ
ล้างมือยังเจ๊
ล้างแล้ว โอ้โห มันนิ่มมากเลยค่ะ แน่นอนสูตรนี้อร่อยแน่ค่ะ เพราะมันชื่อว่า ขี้มือ yoda ล้วนๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็น3ส่วนตามตารางนี้เลยนะคะ ปั้นได้ตามขนาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา2อันนี้ไปใส่แม่พิมพ์กันค่ะ มาใส่แม่พิมพ์กันเลยค่ะ มีรูปดอกไม้กับรูปหมีค่ะ นี่กับดอกไม้ ใส่
ใส่ในแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งเมลอนกันค่ะ ใช้น้ำแค่1ช้อน
เนี่ย
เทเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก็คนนะคะ
หอมกลิ่นเมลอนมากเลยค่ะ
โอ้เป็นแป้งเมลอนจริงๆค่ะ เพราะมันเป็นแบบกลิ่นเมลอนเลยอะค่ะ แป้งเมลอนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแผ่ให้ตามตารางนี้เลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งเมลอนมาห่อกับขนมปังเลยนะคะ
ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาใช้นี้นะคะ มาทำตกแต่งให้มันกลายเป็นขนมปังเลยค่ะ
น่ากิน
ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะ ขนมปังเมลอน
เจ๊เราไปเข้าเตาอบกัน
โอเคได้เลย ไปเลยค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราเอาเข้าเตาอบไป 40 วินาทีค่ะ ต่อไปเราจะมาทำครีมกันนะคะ นี่ใช้น้ำทั้งหมดแค่1ช้อนค่ะ ทีนี้ค่ะ
เฮ้ย โอเค
แล้วก็ปิดค่ะ ปิดฝา ปิด คนก่อนสิ
เว้ยเจ๊ บอกวิธีผิด
คนก่อน
คนก่อนเร็วคน
ได้ครีมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบีบกันค่ะ
설레요 너와 나의 rendezvous 내 맘을 줬다 놨다 맘대로.
นี่ค่ะ ขนมปังเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราเหลือแต่ทำน้ำอัดลมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอัดลมกันเลย นี่ค่ะใส่ผงน้ำอัดลมกันเลย
ยืดแขนขึ้นมา
ใส่น้ำกันค่ะ แต่อย่าเติมเต็มนะคะ ไม่งั้นมันจะวูบ <laughs>
โอเค แค่นี้พอนะ โอ้ยฟูฟูหายโอ้ยฟู ลดลงลดลงลดลง กินน้ำส้มมาเติมๆเลยอ่ะ
น้ำส้มค่ะ
เอาอ่ะ
น้ำส้มแฟนต้า เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของพวกเรา
ตอนนี้เหลือสุดท้ายคือเราต้องกินค่ะ
น่ากินเนาะ
จะกินที่ไหนดีอ่ะนั่งกินทั้งหมดเลย กินชิ้นนี้ไหม
ชิ้นนี้ก่อนเลยเหรอ เดี๋ยวให้ยาดากินก่อน ดมดิ ดมก่อน หอมไหม
หอม
กินเลย กัดดิ เป็นยังไง เป็นยังไง
แค่อยู่แค่อยู่
มันน่ารักจนไม่น่ากินเลยอะค่ะ น่ารักจนแบบว่าไม่กล้ากินอะ
มาหนูกิน หนูก็กินเพราะนี่มันเป็นขนมปัง
อ่ะ เธอกินด้านนี้ อย่ากัดนิ้วเจ้ อย่ากัดนิ้วเจ้
ขอโทษขอโทษไม่ได้แกะ
อธิบายด้วย ทุกคนดูนี่ค่ะ นี่ด้านในมันคล้ายๆขนมปังจริงๆเลยอะค่ะ
อร่อย สุดยอด
กิน
เพราะอะไรรู้ไหมคะ ที่มือตัวเองเต็มๆเลยค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยจนน้ำตาเกือบจะไหลเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมปังเมลอนกันนะคะ
ไปล่อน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 
เธอจะร่อนไปไกลไหม นี่ค่ะ ดูค่ะ น่ากินมากค่ะ มันสวยนะ กิน โอ้ เหมือนของจริงเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีไส้ขนมปังข้างใน ด้านนอกเป็นเมลอน เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยมากค่ะ มันแบบเมลอนเน้นๆเลยค่ะ โยดาไม่กินน้ำอัดลมค่ะ ก็เลยจะให้ yada กินแทน เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องค่ะ
เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องค่ะ
โยดาไม่กินน้ำอัดลมค่ะ โยดาไม่กินน้ำอัดลมค่ะ
yoda ไม่กินน้ำอัดลมค่ะ
เป็นไงซ่าไหม
บอกแค่ว่าซ่าสุดๆอ่ะ
ว้าว
วันนี้ทั้งสนุกแถมได้ทำขนมเองด้วยอร่อยสุดๆไปเลย
โยดายาดาต้องขอบคุณเพจเด็กเล่นที่ส่งชุดทำขนมปังมาให้พวกเราเล่น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โยดาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ปุยปุย และเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย